กับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และสวพ FM เก้าสิบเอ็ด
เอาละค่ะในช่วงนี้ค่ะเจาะลึกโควิด สิบเก้า กับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และสวพ FM เก้าสิบเอ็ด นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะคุยกับคุณหมอในเรื่องของการเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้แล้ว เราจะเตรียมรับมืออย่างไรนะคะ กับนายแพทย์เกรียงไกรถวิลไพรค่ะ คุณหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สาขาอายุรศาสตร์ โรคติดเชื้องานอายุรกรรม โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีคุณหมอเกรียงไกรค่ะ
สวัสดีครับคุณรัตนาวันครับแล้วก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ คุณหมอ หนึ่ง พฤศจิกายนก็คือวันจันทร์นี้แล้วอะค่ะ อีกไม่กี่วันเองนะคะ ที่จะเปิดประเทศนะคะ
ครับผม
ค่ะ เอ่อ คุณหมอห่วงหรือกังวลอะไรในเรื่องไหนบ้างไหมคะ
ก็ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะไม่กังวลนะครับ
ค่ะ
ในการที่ที่จะเปิดเปิดประเทศนะครับ
ค่ะ ไม่กังวลเพราะ
ก็เนื่องจากทางรัฐบาลก็มีมาตรการที่ที่ดีนะครับก่อนที่จะเปิดประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็คนที่จะเข้ามานะฮะในในประเทศก็จะเป็นคนที่ทางรัฐบาลเนี่ยดูแล้วว่าเป็นกลุ่มประเทศที่ปลอดภัยนะครับควบคุมโควิดได้ดี
ค่ะ อืม
แล้วก็มีมาตรการฉีดวัคซีนก่อนที่จะต้องได้รับวัคซีนนะฮะอย่างน้อยสองเข็มนะฮะก่อนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศแล้วก็ไม่มีอาการไม่สบายนะฮะแล้วก็ตรวจผลสวอปแล้ว
ค่ะ
negative คือกลุ่มเนี้ยโอกาสที่เขาจะนำเชื้อมาจากบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เขาเขาก็ยังฉีดวัคซีนแล้วนะฮะโอกาสที่เขาจะจะเป็นอะไรร้ายแรงที่ประเทศไทยก็ก็ค่อนข้างต่ำ
อืม ค่ะ อืม คือทั้งฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็ต้องมีผลตรวจด้วยก่อนที่จะเข้ามาประเทศเรา
ใช่ครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในส่วนที่เปิดประเทศเราก็ไม่ได้เปิดทั้งทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะมีการ
ค่ะ
select ในบางจังหวัดและบางอำเภอในการที่จะเปิดนะครับ
ค่ะ
โดยเลือกจากหลายๆประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนที่ cover ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
อืม
ระบบสาธารณสุขที่ที่เหมาะสมที่รองรับได้นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งซึ่งดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นนโยบายที่ดีนะฮะมาตรการที่ดีที่ที่ระยะแรกในการที่จะเปิดประเทศนะฮะก็คือค่อยๆ
อืม อืม
select ค่อยๆเปิด
ค่ะ
นะฮะผมผมเห็นด้วยกับที่ทางรัฐบาลกำลังทำอยู่นะครับ
อืม คุณหมอพูดแบบนี้ก็หลายคนก็สบายใจนะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะกังวลว่า เอ๊ะ มันจะรอดไหม ชาวต่างชาติจะเอาเชื้อมาปล่อยบ้านเราอีกไหม แล้วเราจะรับมือได้ไหม
ครับ
หลายคนก็ห่วงตรงนี้อะค่ะ
ครับคือคือเนื่องจากประเทศที่เขาเปิดเนี่ยเขาไม่ใช่เปิดกัน ทุกประเทศให้เข้ามาได้นะเขาจะเปิดโซนประเทศที่เป็น
อา ประเภทที่ปลอดภัย
ประเทศที่ค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยใช่ครับคือบางประเทศเนี่ยอัตราการติดเชื้ออาจจะน้อยกว่าเราด้วยซ้ำ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ คุณหมอขา แต่คราวนี้บ้านเรา ณ เวลานี้เนี่ยนะคะ ตัวเลขของคนฉีดวัคซีนก็ ก็เยอะขึ้น สูงขึ้นเยอะเลยนะคะ ตัวเลขของคนที่ฉีดวัคซีนเยอะ ๆ แบบนี้เนี่ย มันจะสามารถเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ได้แล้วหรือยังคะ?
เอ่อแต่ประเด็นนี้อาจจะยังไม่ยังไม่สามารถจะนิ่งนอนใจได้นะครับ
ค่ะ
เท่าที่ดูตัวเลขก็คือเอาตัวเลขกลมๆนะฮะ
ค่ะ
เราฉีดหนึ่งเข็มเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้วก็ ฉีดสองเข็มเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเอาทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ เอ่อโดย เอ่อปกติเนี่ยการที่จะบอกว่ามีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วสามารถที่จะ control เชื้อได้เนี่ย มันก็จะต้องอาศัย ระดับเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าสายพันธุ์ที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ยมีความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อได้ดีนะฮะก็คือสายพันธุ์เดลต้าของเรา
อืมค่ะ
ตอนนี้ ตัวเลขคร่าวๆกลมๆมันน่าจะประมาณเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
แต่คราวนี้ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันก็ในบางในบางพื้นที่นะครับมันอาจจะทำได้แล้วนะฮะก็เป็นอาจจะเป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างที่จะ ที่จะสบายใจนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการ การทำรักษาระยะห่างนะฮะการรักษาสุขอนามัยก็ต้องทำควบคู่กันไปด้วยอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
วัคซีน cover ได้เกิน แปดสิบ ก็ก็สบายใจแล้วก็ หย่อนยานไป คืออาจจะต้องทำควบคู่กันไปแต่ว่าลักษณะการเปิดพื้นที่เนี่ยให้คนสัญจรไปมาเนี่ย
อืม
มัน คือ คือในท้ายสุดมันก็ต้องทำนะฮะแต่ว่า ทำในพื้นที่ที่เราคิดว่า ปลอดภัยนะฮะแล้วก็
ค่ะ
คุ้มค่านะฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งถ้านโยบายที่รัฐทำก็ดีแล้วครับ
ค่ะ คราวนี้ประชาชนคนไทยเราเนี่ยค่ะคุณหมอ ที่ฉีดเข็ม หนึ่ง ไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข็ม สอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางส่วนก็มีฉีดเข็ม สาม แล้วด้วย อันนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อ ภูมิคุ้มกันเขาจะต่างกันไหมคะ หรือว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองเนี่ยต่างกันมากน้อยยังไงบ้างไหมคะ?
ก็ มาตรฐานนะครับเอามาตรฐานก่อนนะฮะ
ค่ะ
โดยวัคซีนส่วนใหญ่เนี่ยอย่างน้อยต้องฉีดสองเข็มนะครับ
อืม
ก็คือมีเข็มหนึ่งเข็มสองนะฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ วัคซีนประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะอันนี้พูดรวมๆนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ถามว่า เวลาฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยเอ๊ะมันติดได้ไหมนะฮะ คือต้องเรียนว่าก็ยังติดได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ของคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยอาการจะไม่เยอะนะฮะ
อืม
แล้วก็ สามารถลดอาการที่เป็นรุนแรงได้เนี่ย ได้ดีนะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่น สามารถลดโอกาสที่จะเข้า ไอ ซี ยู หรือนอนโรงพยาบาลได้เนี่ย ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหมายถึงว่า
อืม
สมมุติถ้าเราไม่ฉีด ไม่ฉีดวัคซีนเลยนะฮะเราติดโควิด เราอาจจะนอนโรงพยาบาลหนึ่งร้อยคน
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าฉีดวัคซีนแล้วนะฮะแล้วเป็นโควิดอาจจะนอนเหลือสิบคนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
คือคือ วัคซีนช่วยได้เยอะแต่ว่าวัคซีนเนี่ย อาจจะ ในแง่ของการป้องกันไม่ให้ติดเนี่ยมัน มันอาจจะทำได้ไม่ คือระดับมันขึ้นกับระดับภูมินะฮะถ้าระยะผ่านไปมันก็อาจจะกลับมาติดได้แต่ส่วนใหญ่เราก็จะ
ค่ะ
มีความจำ ต่อต่อเชื้อนะฮะทำให้อาการไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ
นะฮะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ฉีดเข็ม หนึ่ง กับเข็ม สอง ก็ ก็ไม่น่าจะต่างกัน ถ้าเกิดว่าร่างกายเรายังมีภูมิอยู่ใช่ไหมคะ?
ในในในแง่ คือแนะนำให้ฉีดสองเข็มนะครับและตามมาตรฐาน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ คือ คือตามมาตรฐานก็คือ
แต่ส่วนเข็มสามเนี่ย
อ่า ค่ะ
มาตรฐานก็คือสองเข็มนะฮะตาม
สองเข็มค่ะ
ตามตามที่บริษัท ให้ข้อมูลไว้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเข็มที่สามเนี่ยก็ อาจจะยังไม่ต้องกังวลมากนะฮะก็ในช่วงที่วัคซีนอาจจะ ยังไม่ได้เพียงพอทั่วถึงเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะเลือกฉีดในคนที่ ถ้าติดแล้วมีความเสี่ยงสูงที่จะมีปัญหานะฮะ
ค่ะ
อย่างเช่นคนสูงอายุนะฮะหรือคนที่มีโรคประจำตัว นะฮะคนที่กินยา กดภูมิต่างๆนะฮะอาจจะเลือกกลุ่มนี้มาฉีด
ค่ะ
ส่วนคนทั่วๆไปนะฮะที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงไม่ได้อายุเยอะ ก็อาจจะยังไม่ยังไม่ได้ถึงคิวนะฮะ
อืม
คือสุดท้ายทุกคนจะได้ฉีดเข็มสามแหละนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เราก็เลือกให้ให้คนที่ ที่จำเป็นเร่งด่วนก่อนนะฮะเนื่องจาก
ค่ะ
มันมันมันต้องกระจายกันซึ่งบางคนยังไม่ได้เข็มหนึ่งเลยก็มี
อาใช่
นะครับ
ค่ะ ก็คือห่วงตรงที่ว่าคนที่ไม่ได้เข็ม หนึ่ง อันนี้น่าเป็นห่วงมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคนที่ได้เข็มหนึ่งคนที่ได้เข็ม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
หนึ่ง แล้วแต่ยังไม่ได้รับเข็ม สอง เนี่ย อันนี้ก็ ก็คือต้อง ถ้า ถ้าหากว่าถึงคิวต้องรีบไปรับ
อ่าใช่ครับอาจจะต้องไปรับให้ตรงนะครับ
อา นะคะ ค่ะ
แต่ถ้าได้สองเข็มแล้วโอก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเข็มสามมาก นะฮะ
อา ค่ะ
คือสองเข็มมันทำหน้าที่ของมันได้ดีแล้วครับในในเรื่องของวัคซีนนะฮะ
นะคะ ค่ะ
มันมัน ทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะ
ค่ะ คุณหมอขา ถ้าเกิดเผอิญนะคะ สมมุตินะคะ สมมุติ เผอิญว่าแบบว่านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว อุ๊ย เกิดเอาเชื้อเข้ามาระบาดอีก อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เนี่ยเราจะต้อง
ครับ
คือแบบ แบบทางสาธารณสุขเนี่ยเขาต้อง ต้องเตรียมพร้อมอะไรตรงนี้บ้างไหมคะ ที่จะรับมือตรงเนี้ยค่ะ
ครับ เท่าที่ผมดูนโยบายนะครับก็คืออย่างน้อยหนึ่งก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยต้องมีประกันนะฮะ
ค่ะ
ตัวเลขวงเงินประกันเนี่ย ห้าหมื่นห้าหมื่นเหรียญนะครับ
ค่ะ
ก็คือประมาณสองล้านนะฮะประมาณตัวเลขกลมๆแล้วกันนะฮะประมาณสองล้านซึ่ง
ค่ะ
คิดว่าน่าจะเพียงพอในการที่ที่จะ อย่างเช่นเข้าสถานพยาบาลบางแห่งอย่างเช่น รัฐหรือเอกชนนะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้ในกลุ่มกลุ่มของ การที่เขาฉีดวัคซีนนะฮะแล้วก็เขาเข้ามาแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่ มีวัคซีนที่กระจายได้ทั่วถึงแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดคลัสเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยมัน มันจะไม่ได้เยอะมากนะฮะ
อืม
หมายถึงว่า คือมันไม่ใช่เหมือนรอบ ก่อนหน้านี้ที่ หลายๆคนสมมติในร้อยคนฉีดวัคซีนแค่ หลักหยิบมืออะไรเงี้ยไม่ถึงเป็นหลักหน่วยเนี่ยถ้ามีเชื้อใหม่เข้ามา
ค่ะ
มันก็โอ้ทุกคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมันก็ โดนโดนติดเชื้อแล้วก็มีปัญหาเยอะแต่รอบนี้มันจะเป็นใหม่เราเลือกเราเลือกโซนที่
ค่ะ
วัคซีนทั่วถึงนะฮะ
ค่ะ
ระบบสาธารณสุขรองรับได้ดี
อืม
สมมติอย่างเช่นฉีดวัคซีนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
งั้นเอาเชื้อเข้ามา มันก็จะมีคนแค่บางคนที่ อาจจะมีอาการรุนแรงหรือเป็นเยอะแต่ว่าคลัสเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะ
อืม
เกิดไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
เราจำกัดสถานเราจำกัดอยู่ไม่ใช่ว่าเปิดโอเพ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะฮะ
แต่ แต่คือโอเค ต่างชาติที่จะเข้ามาเนี่ย เราค่อนข้างจะเข้มงวดกวดขัน แต่ที่น่าห่วงก็คือเหมือน เหมือนคนไทยเองที่แบบ ว่า <chuckles> ไปเที่ยวไปรวมกลุ่มไปปาร์ตี ไปดริงก์ ไปดื่ม อันนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ไหมคะ?
อ๋ออันนี้ก็ ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็ ก็ พยายามนะฮะพวกนี้
เพราะว่า คลัสเตอร์ ในบ้านเราก็
ก็
ก็ยังมีอยู่นะคะคุณหมอ เดี๋ยวก็จะไปหนักทางใต้
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็จะไปหนักทาง เอ่อ เชียงใหม่ อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีกรุงเทพเองก็ยังมี ยังมีผับบาร์ที่ลอบเปิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้น่าห่วงเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ ก็อย่างอย่างที่เรียนฮะก็คือ การจะเปิดเนี่ย criteria พยายามทำตาม criteria ของทางที่รัฐบาลเขา
ค่ะ
กำหนดอย่างเคร่งครัดนะฮะแล้วก็ ใช้ นโยบาย social distance นะฮะมากสุดเท่าที่ทำได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือคือผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยตัวโควิดเนี่ยอาจจะกำจัดไม่ให้ไม่หมด นะฮะอาจจะกำจัดหมดไม่ได้มันอาจจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้อาจจะต้องหาวิธีอยู่กับทางโควิดเหมือนกับที่เราอยู่กับไข้หวัดใหญ่มาได้
อืม
คือคือเราก็อาจจะทำ โมเดลเหมือนไข้หวัดใหญ่นะฮะก็คือ
อืม
เราอยู่ด้วยกันเราก็ฉีดวัคซีนนะฮะสุดท้าย พอเรามีภูมิคุ้มกันแต่มันเปลี่ยนหน้าตานิดหน่อยปีถัดไปเราก็เปลี่ยน
ค่ะ
วัคซีนที่ใช้ฉีดอะไรเงี้ยครับก็
อืม
ก็แนวโน้มก็จะ น่าจะ ดูแลคล้ายๆกันนะฮะในท้ายที่สุดนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ค่ะ อา ก็กำลังจะเรียนถามคุณหมออยู่พอดีเลยนะคะว่า ในเมื่อโควิดยังอยู่กับเราเนี่ย เราจะปรับตัวยังไงให้ปลอดภัย ก็อย่างที่คุณหมอบอกเนาะ ต้องฉีดวัคซีนก็อาจจะเหมือนไข้หวัดใหญ่
ครับ
คือทุกปีเราก็ต้องมีฉีดกัน
อ่าใช่ครับอาจอาจจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คืออาจจะเหมือนไข้หวัดใหญ่แต่อาจจะดูก่อนว่าเออจำนวนปีที่ฉีดต่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่แต่โดยหลักการเนี่ยมันก็ อ่าเป็นวัคซีนเออเป็นไวรัสที่ ที่ลักษณะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมที่
ค่ะ
ได้ง่ายเหมือนกันนะฮะดังนั้นการที่มันจะเปลี่ยน
อืม
หน้าตาไปทุกปีทุกปีมัน โอกาสมันเป็นไปได้เหมือนไข้หวัดใหญ่ที่มันเปลี่ยนหน้าตาไปทุกปีแล้วก็ตามฉีดวัคซีน
อืม ค่ะ
ไปก่อนอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายเนี่ยถึงถึงมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะในสายพันธุ์นะฮะแต่แต่มันจะสามารถที่จะวัคซีนสายพันธุ์
ค่ะ อืม
A ก็อาจจะป้องกันสายพันธุ์ B ได้แบบ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันยังพอมี
บางส่วนอา
ใช่ครับมันยังสามารถที่จะ ทำให้อาการไม่เป็นรุนแรงได้
ค่ะ
บ้างนะฮะ
อืม
คืออาการมันก็จะลดลงไม่เหมือนรอบแรกที่ไม่เคยมีภูมิเลยมันก็จะเป็นเยอะ
ค่ะ อืม
นะฮะ
เพราะว่าไข้หวัดใหญ่เองเนี่ยก็มี มี มีเชื้อตั้ง ตั้งหลายตัวเนาะ ในแต่ละปีเนี่ยก็จะก็จะมีการปรับเปลี่ยนว่าวัคซีนเนี่ยเขาจะต้องใส่ตัวไหนไปบ้างใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะ ส่วนในเรื่องการป้องกันตัวเองอะค่ะคุณหมอ เราจะต้อง คือมาตรการที่เราดูแลตัวเองเนี่ยมันก็เข้มงวดอยู่แล้ว มันควรจะเพิ่มอะไรให้มันเข้มงวดไปกว่านั้นอีกไหมคะ?
โอ้ผม ผมคิดอ่าในในส่วนตัวผมคิดว่า ปัจจุบันที่เราทำก็ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่เข้มงวดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือมันต้อง balance กันระหว่างการ การป้องกันโรคนะฮะ แล้วก็ การการเดินทางเพื่อเพื่อเกิด เพื่อเกิด ในเรื่องของเศรษฐกิจที่มันสามารถที่จะหมุนเวียนได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะมันก็สำคัญทั้งทั้งสองเรื่องทั้งเรื่องปากท้องแล้วก็เรื่องเรื่องการติดเชื้อนะครับดังนั้นผมคิดว่ามัน มันควรจะต้องเดินในทางสายกลางนะฮะ
อืม
คือก่อนหน้าก่อนหน้าที่เราทำมาก่อนหน้านี้ผมคิดว่าเราก็ทำมาได้ ได้ดีมากๆอยู่แล้วนะฮะเราใส่ผมเห็นหลายๆที่ก็ใส่หน้ากาก กันตลอดเวลานะฮะซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็
ค่ะ
หลายๆคนตอนนี้ก็พกแอลกอฮอล์เป็นเอ่อ
อา <chuckles>
เป็นเขาเรียกว่า
เป็นนิสัย เป็นกิจวัตรไปแล้วอา
อุปกรณ์ประจำตัวใช่
ค่ะ
ใช่ครับล้างมืออะไรเงี้ยฮะ ที่ผมว่านิสัยพวกนี้ ถ้าถ้าทำได้ตลอด ผมว่าก็ ดีมากๆอยู่แล้วนะครับถ้ามาตรการที่มากกว่านี้บางทีมันอาจจะตึงไป
ค่ะ
คือมันพอตึงไปบางทีมันก็จะ เปิดประเทศได้น้อยหรืออะไรเงี้ยครับมันก็จะมีส่วนอยู่
ค่ะ
คือผมว่าที่เราทำณปัจจุบันนี้ผมว่า
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่คือ
เข้มข้นอยู่แล้ว
ใช้เข้มข้นอยู่แล้วแต่เหลือแค่เรื่องวัคซีนเนี่ยอยากให้
ค่ะ
อยากให้ ฉีดกันให้มากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
คือผมมาคน ยังมีคนไข้ผมบางคนที่เขากังวลเรื่องฉีดวัคซีนอยู่เลย
อื ม ค่ะ
คือไม่ยอมฉีดเข็มที่หนึ่งอย่างเงี้ยก็มีฮะซึ่ง
<chuckles>
ผมอยากเรียนอยากเรียนว่า มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ
คือ คือขอขอประชาสัมพันธ์ในคนที่ยังไม่กล้าตัดสินใจแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
คือการฉีดวัคซีนเนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มมากนะฮะ
อืม
คือคือเป็น มันคุ้มกว่าฉีดไข้หวัดใหญ่แน่นอนนะฮะตอนนี้
ค่ะ
คือความเสี่ยงอาจจะไม่ต่างจากการฉีดไข้หวัดใหญ่ด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
มันคุ้มกว่า ฉีดไข้หวัดใหญ่มากๆนะฮะ
อืม ค่ะ คือวัคซีนทุกตัวมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะคุณหมอ เพียงแต่ว่าเรายังไม่คุ้นกับไอ้ตัว ตัวโควิด สิบเก้า ที่แบบเป็นวัคซีนที่เราไม่คุ้นเคย แต่เอาจริง ๆ วัคซีนทุกตัวเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว จะมากจะน้อย ก็แล้วแต่
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าโควิด สิบเก้า ถ้าเราไม่ฉีดเนี่ย เผอิญเราไปติดเชื้อเนี่ย อาการมันจะแบบ มันจะไม่คุ้มกับการที่เราฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คุณ
ก็คือโดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
คุณคุณ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวฮะกลุ่มนี้จะเป็นเยอะ
อา กลุ่มเสี่ยง ใช
นะฮะใช่ใช่ครับ
่ ค่ะ ค่ะ คุณหมอขา แล้วมันก็ยังมีข่าวแวบ ๆ ออกมาให้เราได้ตามอยู่เรื่อย ๆ ว่า มันเริ่มกลายพันธุ์ อย่างจะเป็น Delta Plus หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ย
ครับ
อ่า ที่คุณหมอจับตามองอะค่ะ มันเป็นยังไงบ้างคะ?
ครับ คือคือผม อยากจะชี้แจงว่าเราอย่าไปกังวลเรื่องการกลายพันธุ์มากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
คือมันต้องกลายพันธุ์อยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
คือ คือตอนนี้สายพันธุ์ที่เรากังวลก็คือว่าเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์เบต้านะครับที่มีการหลบลอด
อืม
ขบวนการเรื่องภูมิคุ้มกันได้ดีนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ย สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเอเบต้าเนี่ยมันไม่ได้ระบาดเป็นวงกว้างนะครับ คือแต่แต่เรื่องความกังวลว่า มันจะกลายพันธุ์อย่างเงี้ยคือเราอาจจะไปห้ามไม่ได้นะครับเพราะว่าธรรมชาติของเขาเขาต้องกลายพันธุ์อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
มัน ไม่ได้ผมคิดว่าประเด็นนี้ไม่ต้อง concern เยอะนะฮะ
ค่ะ
เพราะเราไปห้ามเขาไม่ได้เหมือน เหมือนเราไปห้ามห้ามกินข้าวห้ามเรากินข้าวอย่างเงี้ยมันก็ห้ามกันไม่ได้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ห้าม ห้ามไม่ให้เรานอนอะไรเงี้ยฮะมันมันก็ห้ามไม่ได้คือบางอันมันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ฮะ
อืม ค่ะ
ในในในการเปลี่ยนแปลงของของ พันธุกรรมของตัวโควิดก็เหมือนกัน
ค่ะ
เรื่องนี้มันห้ามไม่ได้ดังนั้น
อืม
เราเราจะไปกังวลประเด็นนี้เกินเหตุนะฮะ
อืม
คือเราก็เฝ้าระวังของเราปกติ
ค่ะ
นะฮะ
นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเฝ้าระวัง แล้วเราก็ต้องมีมาตรการของเรานะคะ อย่างที่คุณหมอบอกว่า ทุกวันนี้นะพวกเราก็เข้มข้นกับมาตรการดีอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายน ก็ดูแล้วก็ไม่น่าห่วงนะคะ เพียงแต่ว่าคนไทยกันเองที่แบบว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครที่การ์ดตก อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยน่าห่วงมากกว่า
อ่าอันนี้น่าห่วงนะฮะน่าห่วง
อา นะคะ น่าห่วงมากกว่า
โดยเฉพาะ ที่ ยังฉีดวัคซีนไม่ครบที่บ้านยังไม่ฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วง
ค่ะ ค่ะ
นะ
อะ อยากให้คุณหมอฝากอะไรทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งอะค่ะ
ก็ ผมคิดว่า วัคซีนเป็นเป็น เป็น เรื่องที่คุ้มค่านะครับในการที่จะ ที่จะลงทุนฉีดวัคซีนนะครับ
ค่ะ
ประโยชน์เนี่ยมันมากกว่าโทษเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ การฉีดวัคซีนมันก็จะช่วยทั้งตัวเราเองแล้วก็ช่วยในเรื่องของ การเปิดประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ ฝากถึงคนที่กังวลนะฮะที่ตัดสินใจอยู่ว่าจะฉีดดีหรือไม่ฉีดดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับก็ คิดว่าวัคซีนค่อนข้างปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
นะก็คือมันก็คงมีข่าวบ้างแต่ว่า
อืม
คือส่วนใหญ่มันก็เป็นข่าวที่ไม่ดีเวลาเกิดเรื่องอะไรข่าวที่ไม่ดีก็มักจะออกมาก่อนนะฮะ
อา ใช่
แต่แต่ว่าส่วนใหญ่มันไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ค่ะ
ที่ต้องน่ากังวลขนาดนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ฝากประเด็นนี้นะครับ
ค่ะ เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ เราก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดประเทศ แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เพียงแต่ว่าเราอย่า
ครับ
อย่ากาดตก อย่าหย่อนนะ เรายังต้องดูแลตัวเองอย่าง อย่างแข็งแรงเหมือนเดิม เพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยนะคะคุณหมอ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับคุณรัตดาวันครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณหมอเกรียงไกรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอเกรียงไกร ถวิลไพรนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สาขาอายุรศาสตร์โรคติดเชื้อ งานอายุรกรรม โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ ก็คุยกันแบบนี้ทุกวันศุกร์ค่ะคุณผู้ฟังนะคะ กับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ส่วนวันศุกร์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามต่อนะคะ
เจาะลึกโควิด สิบเก้า กับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และ สวพ FM เก้าสิบเอ็ด